สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ คันนี้เป็นรถเก๋งโตโยต้าโซลูน่านะคะ ทุกท่านรุ่นหยดน้ำด้วยนะคะ รถยนต์ปี 2000 ค่ะ เจ้าของบอกขอขายตามสภาพนะคะ เครื่องยนต์ 5A ค่ะ เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ 9195 E20 เติมได้หมดเลยนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรุ่นหยดน้ำนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าเป็นรุ่นตัว top นั่นเองนะคะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้อย่างครบสมบูรณ์ดีค่ะ พวงมาลัย power มี airbag มี ABS นะคะ ช่วงล่างพอได้ค่ะ ภายในสวยสะอาดดูดีมีสไตล์ค่ะทุกท่าน มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆนะคะ ยางก็ดอกยังดีอยู่นะคะ ทุกท่านรวมๆแล้วก็ใช้งานกันยาวๆได้สบายนะคะ สีเทาค่ะ คันนี้นะคะ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ รวมๆก็ไม่เยอะไม่น่าเกลียดนะคะ แอร์เย็นค่ะ แอร์เย็นเพียงพอใช้งานได้ครบสมบูรณ์ปกตินะคะ ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะทุกท่าน ด้านหลังตามในรูปเลยนะคะ ภาษีพรบปี 65 มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ราคาเบาๆนะคะ เพื่อไปใช้งานต่อนะคะ คันนี้ 39,000 บาทนะคะ อะไหล่หาง่ายราคาไม่แพงนะคะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ เครื่องยนต์วิ่งดีค่ะ สามารถขับทางใกล้ทางไกลได้สบายหายห่วงนะคะ เป็นเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าด้วยนะคะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่รังสิตค่ะทุกท่าน ติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับกันได้นะคะ โทรไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ